มาทำปลากระพงนึ่งสมุนไพรกินกัน ทำสูตรนี้จัดเต็มกับเครื่องสมุนไพรแน่นๆเลย ทำสูตรนี้ไม่เหม็นคาวแน่นอน เริ่มจากมาล้างปลากระพงให้สะอาดเลยค่ะ Kruabaanbiz ล้างปลาโดยใช้เกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ ล้างเขาให้สะอาดเลยขั้นตอนนี้ก็จะสำคัญหน่อยนะคะ เราต้องล้างให้ละเอียดหน่อยเนาะ เพราะว่าเราจะทำให้ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ น้ำหนักตัวปลาของปลากระพงของ Kruabaanbiz ใช้ประมาณสัก1กิโลได้ค่ะ ให้พ่อค้าเขาหั่นเป็นชิ้นเป็นท่อนมาให้ประมาณนี้แล้วนะคะ สะดวกดีเนาะ ล้างเสร็จแล้วแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำไว้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมผักนะ ใช้ผักตั้งโอแล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ เอาไว้โรยหน้า ส่วนตั้งโอก็เอาไว้รอง แล้วก็หันมาล้างผักที่เราจะเอามานึ่งเคียงปลากระพงไว้เลยค่ะ ผักที่ Kruabaanbiz ใช้ก็จะมีเป็นผักกวางตุ้ง ดอกแคเห็ดแล้วก็ดอกกระหล่ำ เดี๋ยวล้างแช่ไว้ก่อนนะ จากนั้นก็หันมาโขลกเครื่องสมุนไพรของเรา เครื่องสมุนไพรของเรามีตามนี้เลยจ้ะ มีตะไคร้หั่นต้นซอยบาง2ต้น ข่าประมาณ2แว่น รากผักชี พริกไทยขาวแบบเม็ด พริกแห้งประมาณ10เม็ด กระเทียมประมาณ 3-4 กลีบ หอมแดงประมาณ10หัว โขลกให้ละเอียดประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็จะมาปรุงทุกอย่างให้เรียบร้อยในครกนี้เลยนะ ใส่ผงปรุงรสลงไปตามด้วยน้ำมันหอยและน้ำปลาและก็เกลือ แล้วเราก็นำเครื่องสมุนไพรของเรานะลงไปหมักในเนื้อปลาเลยค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะ ให้ซึมเข้าเนื้อปลาเลย แล้วก็ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไป Kruabaanbiz จะหมักทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ให้เครื่องสมุนไพรของเราเข้าในเนื้อปลาเนาะ จะได้มีความอร่อย แล้วก็มีความฉ่ำๆของเนื้อปลา พอได้เวลาแล้วเราก็จะมาทำการนึ่งเลย ใส่ผักที่เราล้างไว้ลงไปให้หมดเลยนะคะ มีดอกแค มีเห็ด กวางตุ้ง ดอกกระหล่ำ แล้วก็น้ำเต้า ก่อนใส่เนื้อปลาลงไปนึ่ง เราจะใช้ใบตั้งโอรองก้นก่อนนะ จากนั้นก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลย แล้วก็โรยพริกลูกโดดลงไป ความเผ็ดตามใจชอบ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะ Kruabaanbiz จะปิดฝานึ่งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะ 15 นาทีผ่านไปแล้ว เราก็จะมาเปิดฝาหม้อแวะโรยต้นหอมผักชี แล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณสัก 2-3 นาทีค่ะ ครบเวลาเปิดฝาสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ปะเดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูปลากระพงนึ่งสมุนไพรของ Kruabaanbiz กินกับนึ่งผักเยอะๆ ผักของเราก็ใช้ตามใจชอบเลยนะคะ ชอบผักอะไรก็เอามานึ่งเคียงเนาะ เมนูนี้จัดได้ว่าเป็นเมนูของสาย healthy สายสุขภาพได้อีกหนึ่งเมนูเลยนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองทำตามดูนะ ไว้เจอกันใหม่เมนูต่อไป สวัสดีค่ะ